สวัสดีครับ ตามรอย Channel ครับวันนี้อยู่ในอำเภอชะอำครับถนนเส้นนี้คือถนน เพชรเกษมนะฮะตรงนี้อยู่นี่ครับกิโลเขาบอกว่า กิโลเมตรที่200อันนี้ไม่แน่ชัดนะครับมาตลาดบางควายนะฮะเดี๋ยวให้ดูฮะ นี่ บ้านบางควายเข้าไปข้างในฮะ นี่ฮะตลาดบางควายนะฮะอย่างที่ผมบอกฮะตรงนี้ก็คือ ปากซอยเข้า ชะอำนะฮะซอยชะอำ49ถนน ตรงนี้อย่างที่ผมบอกถนน เพชรเกษมตรงนี้นะฮะไปข้างหน้านะตรงไปข้างหน้านะก็คือชะอำนะ ชะอำ วันนี้เรามาเดินตลาดนะครับให้ดูตลาดเย็นนะฮะ ตลาดเย็นบางควายเดี๋ยวเราเข้ามาในซอยนี้ซอยแรกเลยเข้าไปเดินตลาด นี่ เห็นไหมฮะ เดินตลาดเยี่ยมชมตลาด บางควายยามเย็นวันนี้วันพุธนะครับวันพุธ ตลาดที่นี่ก็บอกว่ามีตอนเช้าด้วย แม่ค้าเนี่ยเริ่มวางแผงนะฮะ เริ่มวางแผงขาย ซอยหนึ่งนะฮะตอนนี้ซอยหนึ่ง ตลาดนี้มี2 ซอยนะ แต่ว่าคนเยอะ เป็นตลาดกับข้าวครับยามเย็นๆวันพุธ นี่ เอาเป็นคลิปสั้นๆแล้วกันนะครับ นี่คลิปสั้นๆฝั่งนี้ก็เป็นอาหารกุ้งขายอาหารทะเล นี่ วันนี้เรามาเที่ยวตลาดนะครับ เขาพยายามรีวิวตลาดนะครับรีวิว ตลาดตามรอย Channel นะรีวิวตลาดไอเยอะที่สุดครับ ถือว่าทั่วประเทศก็ได้นะครับนะไอเยอะที่สุดทั่วประเทศ เพื่อ ให้ FC แล้วก็เพื่อนๆนะครับที่ดู Channel ของเราก็คือตามรอย Channel นะ ให้รู้ตลาดทั่วประเทศครับ โอ้โหนี่ฮะ ตรงนี้แผงปลานะอ่ะผมเจาะกล้องลงต่ำๆแล้ว นี่ โอ้โหดูนี่เนี่ยเดินมา ออกได้ทั้งหลายทางนะซอยฝั่งนี้เป็นซอยเข้าบ้านบางควาย นี่ คนเยอะเหมือนกัน ตอนนี้ท้ายซอยมีเสียงเพลงอยู่อันขอลัดเข้ามาทางนี้ดีกว่าเนาะ หลีกเลี่ยงหลบเลี่ยงเสียงเพลงเพื่อเป็น <laughs> ลิขสิทธิ์นะครับ ลิขสิทธิ์ตอนนี้ผมเดินเข้ามาในตัดซอยแล้วนะ หัวมุมนู้นนี่ก็ขายบัวนะ นี่ฮะขายบัว ต้นละ35 บาท บัวสีสวยดอกสวย นะ แล้วนี่ฮะหัวมุมก็มันจะมีข้าวหลามอยู่ด้วย นี่คือประเภทของกินนะฮะฝั่งนี้เป็น ของกินคนเยอะนะคนเยอะ เยอะมากครับคนเยอะมาก เป็นตลาด ไม่ถึงกับใหญ่นะตลาดกลางๆ แม่ค้าเสียงแจ๋วเลยนะ แม่ค้าเสียงเพราะหวานแจ๋วเสียงดังไม่ต้องใช้ตะละโข่งเลย ของกินเยอะนะฮะมาตลาดนี้นะฮะของกินเยอะ ให้ดูให้ทีนะกล้วยหักมุก โอ้โหหวีใหญ่มาก <laughs> ติดใจกล้วยอีกโอ้โห หวีใหญ่มากเลยหวีหูลูกๆฮะ เหมือนกล้วยบ้านเรา นะกล้วยก็เรียกกล้วยบ้านเราก็เรียกกล้วยพังลานะเม็ดเยอะแต่นี่แม่ค้ารับประกันว่าไม่มีเม็ดนั่นเอง โอเคกล้วยหักมุกครับ นี่ฮะตลาดตอนนี้เดินจนกระดานแล้วนะฮะเดินจนสุดตลาดแล้วก็เดินอ้อมออกมาอีกซอยหนึ่งครับ นี่เมื่อกี้ซื้อนี่ก็ไปครับเมื่อกี้ซื้อต้มแซ่บเครื่องในแล้วก็ขาหมู นี่แม่ค้ากำลังตักใหญ่เลยเกือบหมดแล้วเนี่ย โอเคครับขายดีขายดีโอเคครับ นี่ฮะตลาดบางควาย นี่ ชื่อตลาดนะครับอยู่ในอำเภอชะอำนะฮะอยู่ในอำเภอชะอำตลาดเนี่ย ก็ปากซอยก็มีปากซอยชะอำ49นะฮะก็ไปอีกหน่อยหนึ่งก็จะเป็นค่ายทหารนเรศวรแล้วนะฮะขับรถไปเข้าไปทางหัวหินนะครับ ตลาดนี้ถือว่าตลาดกลางๆคนเยอะนะฮะยาม ตลาดก็จะมีวันพุธนะครับ วันพุธตอนเย็นนะนี่คือตลาดวันพุธตอนเย็นนะอยู่ติดถนนเพชรเกษมนะ ที่รถวิ่งเห็นรถวิ่งเข้ามาก็คือไปอำเภอหัวหินนะครับตัวนี้ก็อยู่ในเขตชะอำ นะ วันพุธตอนเช้าก็บอกว่าวันพุธตอนเช้าถ้าเป็นวันเสาร์ก็ตอนเย็นนะเมื่อกี้ออก พูดผิดไปนิดนึงนะครับ โอเคครับแก้ข่าวไว้แล้วนะครับวันพุธตอนเช้าวันเสาร์ตอนเย็น โอเคครับเดี๋ยวเราจบคลิปแค่นี้แล้วกันให้ดูถนนนิดนึง นี่ ตอนนี้ก็มาแล้วครับมาแล้วนะฮะมาถึงที่แล้วนู่นถนนไปนู่นครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยครับ channel น้องใหม่เปิดใหม่อาจจะ ข้อมูล ไม่ แน่นพอก็อย่าว่ากันวันนี้ก็ขอ แค่นี้ก่อนวันนี้ลาก่อนนะครับสวัสดีครับ